สุดยอดมากนะครับ
อันนี้อันนี้เขาให้สัญญาณหรือว่ากดดันผู้บริหาร
สงสัยนะครับและตอนนี้ขอเสียงดังที่สุดให้กับเป๊กผลิตโชค เป็นภาพที่งดงามมากนะครับวันนี้นะครับ
ได้แล้วนะคะ
ขอบคุณนักดนตรีด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลย
โชคดีนะครับเป๊กครับ
โอ้ วันนี้พวกเรานะคะทุกทุกคนครอบครัวแมคโครมีความสุขสุดๆปรบมือดังๆแทนคำขอบคุณอีกครั้งให้กับเป๊กผลิตโชค
ครับ
และทุกคนค่ะปรบมือให้ดังอีกครั้งให้กับผู้บริหารของแมคโคร
แมคโคร สุดยอดมากทีเดียวนะครับใครว่างๆเนี่ยก็สามารถมาเดินงานเราได้แล้วก็ซื้อของดีๆให้กับเป๊กผลิตโชคได้นะครับเพราะวันนี้เราจัดเต็มมากเพื่อชาวโฮลิก้าโรงแรมภัตตาคารร้านอาหารการจัดเลี้ย
ใช่แล
ง
้
โอ้โหอันนี้
ว เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่น
สุดยอดมาก
จริงๆแบบนี้ภาพบรรยากาศแบบนี้จะเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณเป๊กผลิตโชคต่อๆเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะครับเอฟ
ค่ะ
ซีแต่ละคนนะครับของเป๊กผลิตโชคเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็อยากจะให้แฟนๆของคุณเป๊กผลิตโชคนะคะสนับสนุนแมคโครแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ
โอ้โหตอนนี้ป้ายไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงแมคโครเลยนะครับขอบคุณมากเลย
โอเคนะคะ โอ้โห
อ้าวไปฟังอีกฟังอีกพวกเรา
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณเป๊กผลิตโชคด้วย
ขอบคุณเป๊กนะครับโชคดีนะครับโอ้โหวันนี้ เอฟ ซี นะครับเรียกว่าวันนี้อุดหนุนแมคโครกันเยอะมากนะครับ
ใช่แล้ว
หลายอย่างทีเดียวซื้อในงานนี่นะครับแล้วก็จัดการยื่นให้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมครับฝั่งนี้
ด้านนี้ด้วยคุณเป๊กจ๋าโอ้โห
ด้านนี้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 
กำลังใจเยอะจริงๆนะคะ
กำลังใจล้นหลามมากเลยนะครับฝั่งนี้เลยนะครับ
ทั้งฝั่งโอ้โห
ยอดเยี่ยมมาก
และที่เห็นนะคะว่าที่แฟนๆเอาของมาฝากเป็นของในงานแมคโครนะคะขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสินค้าคุณภาพนะคะแล้วก็ของขวัญพิเศษ
ครับ ใช่แล้ว ดีมากครับ โอ้โห ครับ
ให้กับคุณเป๊กผลิตโชคนะคะ
คุณเป๊กครับฝั่งนี้อีกสองสามชิ้นนะครับเชิญได้เลยนะครับ
โอ้
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้โหด้านหลังด้านหลังนะน่ารักมากๆโบกมืออยู่ไกลๆนะเข้าไม่ถึงนะโอ้บอกไม้โบกมือส่งกำลังใจมาไม่ถึงนะส่งกำลังใจให
วันนี้เดินแน่นมาก ขอบคุณมากเลยนะค้รับขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครั้งหน้าเจอกันแน่นอนเยี่ยมไปเลยนี
สุดยอดมากจริง เจอกันใน่งานของแมคโครนะครับกับหลายๆงานของเราที่วันนี้เนี่ยเป๊กมอบความบันเทิงแล้วเรามั่นใจเลยนะครับว่าแฟนๆต้องการที่จะเห็นเป๊กในงานแมคโครใช่ไหมไม่ใช่ขอเสียงหน่อย
ใช่
โอ้โห
ตอนนี้ตอนนี้นะคะคุณสุทธิพันธ์เริ่มเริ่มแล้วนะคะเริ่มแบบเอ๊ะจะลากเอกสารเลยดีไหม
ครับ ใช่ใช่ เราจะทำยังไงดีเราจะยังไงดีเนี่ยนะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้จัดการเขาก็อยู่ตรงนี้ศิลปินก็อยู่ตรงนี้ยังไงดี
ใช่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  โอ้โหนี่ตกลงตกลงอันนั้นก็มานะครับอาหารการกินอิ่มอิ่มเลยอ่ะขยับขึ้นมาได้ครับขยับขึ้นมาได้หน่อยนึงเชิญได้เลยนะครับโอ้ยมาแล้วนะครับสุดยอดมากวันนี้เดินได้เต็มไม้เต็มมือมากๆนะครับวันนี้ยังเดิน
อาหารการกินก็พร้อม
ดูของได้จนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
เอาเป็นว่าแบบนี้ดีกว่าค่ะภาพบรรยากาศนี้น่าจะเป็นภาพความสุขนะคะที่เราอยากจะให้เป็นภาพของการปิดเวทีค่ะพี่นกคะเพราะฉะนั้นนะคะในวันพรุ่งนี้เราก็ยังมีศิลปินอีกหนึ่งท่านสาวสวยที่ต้องการกำลังใจแบบนี้เช่นกัน
ครับ ใช่แล้วครับ ใช่ครับพรุ่งนี้นะครับกับอีกหนึ่งบรรยากาศของเรานะครับกับลำไยไหทองคำ
เย้ เราเจอกันได้อีกหนึ่งวันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตปิดท้ายภาพบรรยากาศบนเวทีกลางเมนสเตจตรงนี้ด้วยภาพแห่งความสุขนะคะของคุณเป๊กผลิตโชคและแฟนคลับทุกๆคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ อาก่อนจากกันขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย ขอบคุณเป๊กมากเลยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันงานต่อไปนะครับ
โอ้โหเจอกันนะคะ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสามารถ